รักเราไม่เก่าเลย นาเดียควงสามีฉลองครบรอบแต่งงาน สิบ ปี หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานเลยทีเดียวค่ะ สำหรับนาเดีย โสณกุล หรือนาเดีย นิมิตรวานิช ดารา และพิธีกรสาวชื่อดัง ที่เคยฝากผลงานไว้มากมาย แต่หลายคนอาจจะจำบทบาทการเป็นพิธีกรรายการดาวกระจายได้ หลังจากที่เธอนั้นได้แต่งงานกับสามี หม่อมหลวงอภิมงคล โสณกุล ก็หันหลังให้กับวงการไปทำหน้าที่เป็นภรรยา และตอนนี้เธอก็กลายเป็นคุณแม่ลูกสองเต็มตัวแล้ว โดยมีลูกชายน้องนบ และลูกสาวน้องโมนากำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว และล่าสุดสาวนาเดียก็ได้เผยโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่น พร้อมหน้า ฉลองครบรอบแต่งงาน สิบ ปี ตอกย้ำรักหวานมั่นคง พร้อมกับเผยความในใจถึงสามีที่รักว่า Just married ten years ago ตอนแต่งงานเคยสัญญาว่าจะดูแลครอบครัวด้วยแรงกายแรงใจทั้งหมดที่มี จนร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยก็จะไม่ทิ้งกัน คิดว่า สิบ ปีที่ผ่านมา เดียทำให้เห็นอย่างที่เคยสัญญาไว้แล้วนะจ๊ะ และจะยังคงเป็นเช่นนั้นเสมอ ขอบคุณที่รักและดูแลกันมาตลอด และขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปสิ่งที่ตั้งใจจะทำต่อไปนี้ คือจะบ่นน้อยลง จะยิ้มมากขึ้น หวังว่าสามีสบายหูสบายตามากขึ้นนะ This then still do and always will. Lockdown anniversary. สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ